เหมือนกันเนาะ
มีบ่อปลาด้วย
ประมาณหลายโล ข้างหลังเขาก็ กำลังจะขุดบ่อปลาเลี้ยงปลาค่ะข้างหลังหนักไปหน่อย เช้าตื่นไม่ทันก็เลยมาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ สองสาวค่ะ มาเหมือนเดิม พามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า ฝั่งน้องการนะคะ
อากาศดีมาก
ดู
แจ่มใสยังไม่มืด
ท้องฟ้า ตก <laughs> ปั่นไป หน่อยนึงเลี้ยวกลับค่ะเพราะว่า เดี๋ยวให้ดู ท้องฟ้าอากาศ มืดมาไหม
สะพานของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต.อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลายเหมือนฝนจะตก เราก็ปั่นมาสองคนสองสาวเหมือน
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
เหมือนฝนจะตก เราก็ปั่นมาสองคนสองสาวเหมือน เดี๋ยวถ่ายกะ รถตัวเองซะหน่อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ก็รถคู่ใจโลเหมือนกันเนาะ
มีบ่อปลาด้วย
ประมาณหลายโล ข้างหลังเขาก็ กำลังจะขุดบ่อปลาเลี้ยงปลาค่ะข้างหลัง เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า ฝั่งน้องการนะคะ
อากาศดีมาก
ดู
แจ่มใสยังไม่มืด
ท้องฟ้า มาปั่นกับเราไหมคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนค่ะ มากันสองสาวเหมือนเดิม กับน้องการสองคน ก็รถน้องการจอดอยู่ตรงนี้ไปค่ะ มากันสองสาวเหมือนเดิม กับน้องการสองคน ก็รถน้องการจอดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องการเงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีค่ะฝนยังไม่ตกค่ะ
ไปไกลไม่ได้กลัวฝน เดี๋ยวถ่ายกะ รถตัวเองซะหน่อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ก็รถคู่ใจ
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
ไปค่ะ มากันสองสาวเหมือนเดิม กับน้องการสองคน ก็รถน้องการจอดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ น้องการเงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีค่ะฝนยังไม่ตกค่ะ
ไปไกลไม่ได้กลัวฝน สวัสดีค่ะวันนี้อยู่แถวคลองเจ๊กค่ะ ปั่นจักรยาน มาสองคนกับน้องการตก <laughs> ปั่นไป หน่อยนึงเลี้ยวกลับค่ะเพราะว่า เดี๋ยวให้ดู ท้องฟ้าอากาศ มืดมา345นครปฐมบางเลน เส้นนู้นนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การเงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนยังไม่ตกค่ะ
ไปไกลไม่ได้กลัวฝนไหม
สะพานของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต.อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลาย
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
ฝั่งตรงนู้นก็จะออกไป แต่วันนี้อากาศดีมากอากาศเย็นสบายค่ะ
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
เหมือนฝนจะตก เราก็ปั่นมาสองคนสองสาวเหมือน ฝั่งตรงนู้นก็จะออกไป ยามเย็นเหมือนเดิมค่ะบรรยากาศยามเย็นที่คลองเจ๊กแถวบ้านนะคะบรรยากาศดีมากเพื่อนๆสดชื่นนะคะ การ ทักทายหน่อย
ค่ะ
ขอจบก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะเหมือนฝนจะตก เราก็ปั่นมาสองคนสองสาวเหมือน
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
หนักไปหน่อย เช้าตื่นไม่ทันก็เลยมาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาปั่นกับเราไหมคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน ฝั่งตรงนู้นก็จะออกไป
รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้ รถตกลงไปไม่มีใครลงไปงม
เผื่อลมมา
ไม่มีคนลงงมให้
ตก <laughs> ปั่นไป หน่อยนึงเลี้ยวกลับค่ะเพราะว่า เดี๋ยวให้ดู ท้องฟ้าอากาศ มืดมาเดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ปั่นมา ออกกำลังกายกันค่ะเมื่อคืนนี้งานวันเกิด แต่วันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายค่ะ เดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ปั่นมา ออกกำลังกายกันค่ะ เมื่อคืนนี้งานวันเกิดใช่ไหม
ของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต.อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลาย มาที่เดิมค่ะ ตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรเนาะ345 นครปฐมบางเลน เส้นนู้นนะคะ มาที่เดิมค่ะ ตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรเนาะ เดิมนะคะ ที่เก่าเวลาเดิม ปั่นมา ออกกำลังกายกันค่ะ เมื่อคืนนี้งานวันเกิด ยามเย็นเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่คลองเจ๊กแถวบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ สดชื่น ยามเย็นเหมือนเดิมค่ะ บรรยากาศยามเย็นที่คลองเจ๊กแถวบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ สดชื่น เหมือนเดิมนะคะ การเงยหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนยังไม่ตกค่ะ
ไปไกลไม่ได้กลัวฝน นะคะ การ ทักทายหน่อย
ค่ะ
ขอจบก่อนนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ ตก <laughs> ปั่นไป หน่อยนึงเลี้ยวกลับค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวให้ดู ท้องฟ้าอากาศ มืดมา มาที่เดิมค่ะ ตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรเนาะ เดี๋ยวถ่ายกับ รถตัวเองซะหน่อย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ก็รถคู่ใจค่ะ มากันสองสาวเหมือนเดิม กับน้องการสองคน ก็รถน้องการจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต.อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลาย เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า ฝั่งน้องการนะคะ
อากาศดีมาก
ดู
แจ่มใสยังไม่มืด
ท้องฟ้า แต่วันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายค่ะไปค่ะ มากันสองสาวเหมือนเดิม กับน้องการสองคน ก็รถน้องการจอดอยู่ตรงนี้ไหม
ของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลายโลเหมือนกันเนาะ
มีบ่อปลาด้วย
ประมาณหลายโล ข้างหลังเขาก็ กำลังจะขุดบ่อปลาเลี้ยงปลาค่ะข้างหลังนะ
ของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลายหนักไปหน่อย เช้าตื่นไม่ทันก็เลยมาออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะ
ของอบตสะพานของอบต
สะพานของอบต อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะก็ประมาณหลาย3 4 5นครปฐมบางเลน เส้นนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้า ฝั่งน้องการนะคะ
อากาศดีมาก
ดู
แจ่มใสยังไม่มืด
ท้องฟ้า แต่วันนี้อากาศดีมากอากาศเย็นสบายค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่